เอ๊ะ ถ้าฉันอยากทำละครเด็กสักเรื่องหนึ่งเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย ตอนแรกก็มี 1 2 3 4 5 ปีเตอร์แพนเป็น choice อันดับที่ประมาณ 3 ใช่ แล้วก็ได้หยิบมาทำใน Musical Camp เรารู้สึกว่าตอนนั้นเฮ้ย มันมี meaning บางอย่าง มันมี message บางอย่างที่ตัวเราเองเนี่ย ที่ในฐานะผู้กำกับเนี่ยอิน แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ละครสำหรับเด็กแล้ว แต่เมื่อผู้ใหญ่ดู มันก็มีบางอย่างที่มันสามารถเชื่อมโยงกับตัวเราเองได้ ก็เลยชอบ แล้วก็อยากที่จะหยิบมันขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างเงี้ย พี่จะซ้อมกับนิวและดิวอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะหนู
สวัสดีครั บ
นางสาวโรด้าวงเอกค่ะ รับบทเป็นดาว
หนูเด็กชายไอรอนวงเอกรับบทเป็นเมฆครับ คือในเรื่องอ่ะมันแบบเกี่ยวกับพี่น้องแล้วซึ่งแบบในชีวิตจริงอ่ะคือเราก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมาก
มันไม่ชินอ่ะ มันเขิน มันอาย แล้วก็รู้สึกแบบเบื่อขี้หน้านิดหน่อย
มันก็เป็นเขิน ก็แก่ตายแล้วดูนั่นแก่กว่าแม่อีก
พวกเราอ่ะ Lost Boys ใช่ไหมล่ะครับ พวกเราก็เป็นแก๊งที่ซนที่สุด แล้วก็โดนดุโดนทำโทษมากที่สุด ผมก็เคยผ่านละครโทรทัศน์มาว่า แต่นี่เป็นละครเวที ผมเพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรก <laughs> มันก็ตื่นเต้นมากทั้งเดือนที่หยุดไป มันก็สนุกจริงๆ เพราะว่าผมได้มาซ้อมทุกวันเลยค่ะ
โรเชลนะคะก็ได้รับบทเป็นเวนดี้ค่ะ ประจำวันเชลจะ ร้องเพลงแต่แบบร้องเพลงแข่งมากกว่าร้องเพลงเป็นสไตล์ศิลปินมากกว่าแล้วถ้าเกิดแบบมาร้องแบบนั้นในละครเวทีมันก็ไม่ใช่เพราะละครเวทีมันก็แบบคนละแบบคนละแนวอารมณ์แตกต่างกันแต่แบบสนุกมากๆค่ะ
มีดวงดาวเหลี่ยมเต็มฟ้า
รับบทเป็นปีเตอร์แพนครับ อันนี้เป็นการเล่นละครเวทีครั้งแรกของผมครับ ตอนช่วงแรกๆก็เครียดเครียดมากแบบจำบทไม่ได้ แล้วก็ตีความตัวละครไม่ได้ แต่ก็มีคุณครูแล้วก็ที่ปรึกษาเยอะมากให้ความช่วยเหลือจนทำให้ผมผ่อนคลายแล้วก็เข้าร่วมกับเพื่อนๆได้
ก็สำหรับนิวนิวรู้สึกว่าคือนิวเป็นคนที่โตที่สุดแทบจะโตที่สุดแล้วใน production นี้เราก็เลยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะแต่การที่มาได้ทำงานใน production เนี้ยทำให้เราได้มาทำงานร่วมกับเด็กๆแล้วก็น้องๆเยอะเราก็เลยแบบว่าได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันประสบการณ์ที่เราเคยได้รับมาให้กับน้องๆซึ่งแบบทำให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วย
ก็พอได้เล่นกับพี่เขานะครับ ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นเพราะพี่เขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว ก็ได้ช่วยกันเขาก็ช่วยดิวมากในบางครั้งครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์ตินไซเดนนะครับรับบทเป็นปีเตอร์แพนครับ ผมรู้สึกว่าละครทีวีเนี่ยก็เหมือนเราเอาบทของเราเนี่ยก็เอาไปเล่นกับหน้ากล้อง แต่ส่วนละครเวทีเนี่ยผมว่ามันมีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะนะ ยิ่งแบบต้องเล่น acting ต้องร้องเพลงอะไรเงี้ยคือต้องเอาผสมผสานกันผมว่ามันดูน่าค้นหามากแล้วก็มันสดใหม่มากครับ เรื่องนี้ผมทำเต็มที่มาก ทุกคนทำเต็มที่มากก็อยากให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้เยอะๆนะครับปีเตอร์แพนคือ เรื่องแรกของผมเลยนะครับละครเวที musical ครับ
นี่ ไปขึ้นมาคนแรกอันนี้ยังไม่ไป
ในเรื่อง I Will Dream of You Peter Pan The Musical ผมก็รับบทเป็นลุงมัดและกัปตันฮุกครับ รอบนี้ก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกครั้งแรกของผมจริงๆครับก็ คอยดูกันแล้วกัน <laughs> มาดูกันเยอะๆนะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะมาดูละครเรื่อง ฉันจะฝันถึงเธอปีเตอร์แพนเนี่ยนะคะ ขอให้ทุกท่านจับตาดูได้เลยว่าคุณจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณคาดไม่ถึงในดินแดนเนเวอร์แลนด์นะคะ ร่วมไปผจญภัยกับเรานะคะ เด็กๆทุ่มเทและตั้งใจกันมาก บางคนมาจากเชียงใหม่ บางคนมาจากเชียงรายกันเพื่อมาอยู่ที่นี่และตั้งใจทำโปรเจกต์นี้เต็มที่กันมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ